ไผ่เศร้าหนักสูญเสียครั้งใหญ่โชคดีมีน้ำตาลเคียงข้างไม่ห่าง นี่สิคู่แท้ ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของพระเอกหนุ่มไผ่พาทิตกับการสูญเสียคุณพ่อผู้เป็นที่รักไปตลอดกาล โดยไผ่พาทิตได้เผยข้อความสุดอาลัยผ่านไอจีว่า เดินทางอย่างมีความสุขและพักผ่อนให้สบายนะพ่อ พ่อเก่งมากจริงๆ เป็นนักสู้ เป็นความสุขให้กับทุกคนรอบข้างพ่ออดทนแทบจะไม่แสดงความเจ็บปวดให้ใครเห็นเลย ไผ่ดีใจนะที่ช่วงเวลาสุดท้ายของพ่อ พวกเราทั้งครอบครัวและญาติๆได้ไปเที่ยวได้ทำอะไรร่วมกันมากมาย ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำเพื่อครอบครัวเราเสมอมา ภูมิใจที่สุดที่ได้เกิดมาเป็นลูกพ่อ พ่ออยากให้ทุกคนยิ้มอย่าเสียใจ อยากให้ทั้งงานไม่เศร้า ทำให้พ่อแล้วนะ รักและคิดถึงพ่อเสมอครับ ท่ามกลางเพื่อนๆคนบันเทิงและแฟนคลับ เข้ามาคอมเมนต์ร่วมแสดงความเสียใจกันมากมาย ซึ่งตลอดระยะเวลางานก็มีนางเอกสาวน้ำตาลพิจักขณาคอยช่วยเหลือและให้กำลังใจอยู่เคียงข้างไม่ห่าง